กินกาแฟก่อน อันนี้เรากี่โมงละ
ตอนนี้อีก ห้านาทีแปดโมงครับ
ห้านาทีแปดโมง
ครับ เดี๋ยวก็มากัน
เดี๋ยวก็เริ่ม
เรื่อยๆครับ เริ่มมากันแล้วครับ
เริ่มมากันแล้วพนักงาน มาจากแถวๆนี้หมดเลย
ครับ ใช่ครับ
ขับมอเตอร์ไซค์มา
บ้านเฮาหมดเลย
บ้านเฮา แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวเช้านี้เราก็ทำอาหารเช้ากินกันเหมือนปกติ ก็จะได้เห็นบรรยากาศว่าสิรินทร์ฟาร์มเป็นไงบ้าง นี่โจ้กำลังเตรียมพื้นที่ทำอาหารเช้าอะ พอ พอผมอยู่นี่ ต้องทำอาหารเช้าให้ลูกน้องกินตลอด ไม่งั้นก็เป็น ไม่งั้นก็เป็นใครวะ โจ้เหรอ
โจ้ครับ
ใครมา
พี่หนุ่ยครับ ครับ เริ่มมากันละ
สามโรงงานนี้กินกาทานกาแฟแล้วเหรอ หรือว่า
ทานนะคะ
ทานมาก่อนก่อน
ค่ะทานมาก่อนทำงานหกโมง
อ๋อ มาละนั่นเจ๊จามป่ะ
ไม่ใช่ค่ะเจ๊น้อย
อ๋อ
เจ๊จามยังไม่มา เจ๊จามมากับเจ๊จีด
หลายเจ๊อะไรกันนี่
หลายเจ๊อยู่เจ๊จามมาละ เจ๊จามเริ่มมาละ
หลายเจ๊อะไรกัน
หลายเจ๊
นี่เจ๊จาม
นี่เจ๊จาม เจ๊ใหญ่ เออเจ๊ใหญ่อยู่โน่นเสื้อขาว นั่นเจ๊แดง
นี่เราจะเราจะมีเจ๊ เจ๊แพ็คไข่
อ่า
เจ๊ที่โรงแพ็คไข่ แล้วก็จะมีเจ๊โรงงานโรงแปรรูป
ใช่
เอ่อโรงชำแหละอ่าใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ผู้ชาย
มาแล้วลุง
ผู้ชายเนี่ยไอ้พวก
นู่นมา
อันนี้ใครนี่ลุงน้อย
อ่าลุงมาแล้ว
ลุงน้อยนี่ อยู่ ทำพวกตอนนี้วันนี้ต้องทำอะไรลุงหน่อย
ดูแปลงผักอยู่ครับแปลงผักแล้วก็ดูสภาพแวดล้อมที่ในฟาร์มให้เรียบร้อย
แปลงผัก แล้วบ่อ เมื่อวานนี้เราลงแหน แหนแดง
ใช่
ในบ่อปลา แบ่งเขตลงแหนแดงจะได้เอาแหนแดงไป ให้ ให้สัตว์เลี้ยงทาน
แน่มาละอีกสองคน
มาเจ๊จาม เจ๊จามมานั่งนี่ก่อน
มาแล้ว
วันนี้ป้าเขียวเอาอย่างมากินนี่
นี่
อ่ะ
เฮ็ด มันเฮ็ดกันที่คา
ไอ้ยะเมื่อกี้ด้วย
เออเหมือนกันเลยเหมือนกัน
ตายแล้ว อืม
จนกัน
เมื่อกี้ด้วย
โอ
อ๋อ้ แปลงคนเดียวกะ
เป็นคนเดียวกัน
ซื้อเองทำเองนักเลง
มาละ
พอจะแน่
พอว่ะ
แน่
ปลากระป๋อง
คนไหนป้าคำยกมือหน่อย
ดูรถกระบะฟาร์มไหมว่า
เป็นยังไงฮะ
ภาพเป็นไง
อันนี้รถประจำตำแหน่งของคุณลุงหน่อยครับ
นี่รถ
เจ้าของนี่
ประจำตำแหน่ง
รถประจำตำแหน่งลุงหน่อย
ครับใช่ รถประจำตำแหน่ง
ตายแล้ว โอ้ย
เออแนะนำหน่อยครับ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้
คือกวางนี่แหละ มัดนี่เลยเนี่ย
อ๋อ
ตายแล้ว
ปิดไม่ไล่เลย
ไม่เอาละไม่อยากไม่อยากให้ดู
ปิดไม่ไล่เลย
ปิดไม่ได้ ต้องใช้เชือก
ใจเชือกเอาเลย
จะบ้าตาย เจ้าบ่าวมาแล้ว
อ่า นู่นเจ้าบ่าว
ดูดิ
แอบดูครับ แอบดู
เอาดูได้หน่อย
แอบดูที่ทำอะไรกันอยู่ จ๊ะเอ๋
วันนี้จะทำนี่ไส้กรอก เอ่อข้าวผัดไส้กรอก กับไก่ อันนี้ไส้กรอกแฟรงค์ที่เราทำเมื่อวานเนี่ยที่มันเป็นแบบเป็นบางอันที่เขาเรียกไงอะ เอ่อขนาดไซส์มันไม่ได้ตกไซส์อะไรเงี้ยแล้วก็มาทำเอามาทำไส้กรอก วันนี้ไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่คนฟาร์มทำครัวไม่เป็นไรวันนี้ ช่างภาพหิว ฮะ ภาพหิว
หิวแล้วครับ
บุญ ช่างภาพหิว โอเคครับซีอิ๊วขาวไหม พอละอืม เกลือมีไหม
เขือเขือ
น้ำตาล
อืม
อืม กินกันกี่คนเนี่ย
ประมาณสิบ
<laughs>
สิบสองคนโหลหนึ่งครับ
อะไรวะเนี่ย
<laughs>
ซอสมะเขือเทศดิ ใส่เลยใส่เลย
ครับพี่
เยอะครับ อีกนิดนึง ซีอิ๊วดำมีไหม สีหน่อย ซีอิ๊วดำหน่อยสีหน่อย อืม
พอไหมครับ
พอ อร่อยไหม ขอช้อนได้ไหม เจ็บหลังที่หายเลย
<laughs> ก้มลงเลย
ก้มหน่อยเจ็บหลังที่หายเลยยกขึ้นสูงหน่อยไม่ได้เหรอวะ ฮะ
อืม กลืนน้ำลายกันทั้งหมดเลยทีนี้
น้ำตาลอีกหน่อยดิ
น้ำปลาน้ำตาล
น้ำตาลน้ำตาล
น้ำตาล
อ๋อ
อืม
แต่ไม่ใช่น้ำปลา
โอเค
เงาหี
มะนาวมีซีกไหมตอนจบ
อ้อนมะนาว อ้อนมะนาว
หัก
เร็ว
ใส่เลย คนเลย อืมอ่ะมาผัดบ้าง
อ่ะพอละ
ปวดหลังเว้ย
<laughs> ป่า
ปวดหลัง นะ ทำพื้นที่เขี่ยไปข้างๆหน่อยเออ
อ๋อลืมใส่ไข่
ไม่ได้ลืมว่า นายเลว ทำอาหารให้เป็นมาพูด
จะมาบัฟอีก
<laughs> ผมรับผิด
มาเอามาเอามาใส่เอากับมะนาว
โอเค
จะได้อย่างนี้แต่อันนี้อย่าง
เออ เอาเลยคลุกเลยเดี๋ยวข้างๆมันไหม้
หมอนะ <laughs> ลืมคิงอ่ะ ลืม ลืมคิง ลืมตัว
จากเลยใช่ไหม
สะดุ้งเลย
อ่าคลุก อืม
อะไร เอาเปลี่ยนเวรไหม
หิวแล้ว อืม
หิวแล้ว
อร่อย อร่อยจบ
โอเค
ปิดเลยปิดไฟเลย พี่เอาไปแล้วนะ
ครับได้เลยครับพี่เอาไปก่อนเลยครับ
นี่ นี่ง่ายๆนะ ง่ายๆไก่หน่อย แค่นี้ พอละ
อ่า
อร่อย เอา เอาเลยลุย
อย่าลืมนะคะ ใครที่ชอบช่องของเรานะคะ กด subscribe ตรงนี้เลยค่ะ โอ้
โอ้ย
แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะคะ